สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับกิจกรรมการแยกสารเนื้อผสมนะคะ วันนี้กิจกรรมของเราก็คือการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งนะคะ โดยวันนี้จะแตกต่างจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ เป็นการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดเล็กใกล้เคียงกัน แล้วมีสีเดียวกันด้วยนะคะ โดยวิธีการนี้สารชนิดหนึ่งจะต้องเป็นสารที่สามารถระเหิดได้นะคะ เราจะแยกโดยการให้ความร้อนนะคะ วิธีที่ใช้ในการแยกก็คือการให้ความร้อนนะคะ ตัวอย่างเช่น การแยกพิมเสนออกจากเกลือนะคะ พิมเสนเรารู้มาแล้วจากป.5 แล้วนะคะว่ามีคุณสมบัติสามารถระเหิดได้เมื่อโดนความร้อนนะคะ พิมเสนก็จะระเหิดกลายเป็นไอนะคะ แต่เกลือไม่สามารถระเหิดได้ เกลือก็จะคงเหลืออยู่ในภาชนะนะคะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้ทำอย่างไรนะคะ อย่างไรนะคะ
ตอนแยกของแข็งออกจากของแข็งได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม กิจกรรมนี้เราจะสังเกตการแยกของแข็งออกจากของแข็ง โดยแยกพิมเสนกับเกลือออกจากกัน เริ่มจากใส่สารผสมพิมเสนกับเกลือในถ้วยกระเบื้อง สังเกตและบันทึกผล และนำไปตั้งไว้บนตะแกรงลวด ปิดด้วยกระดาษแข็งที่เจาะรู ต่อมาให้นำบีกเกอร์ครอบบนกระดาษแข็งตรงรูที่เจาะ ให้ความร้อนด้วยไฟอ่อนๆ ประมาณ 2 นาที จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบีกเกอร์ สังเกตการเปลี่ยนแปลงบนกระดาษแข็งเจาะรู และในถ้วยกระเบื้อง
เมื่อนักเรียนเห็นแล้วนะคะว่าการแยกเกลือกับพิมเสนออกจากกันได้ยังไงนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่กิจกรรมที่ 12 นะคะ กิจกรรมอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือนะคะ กิจกรรมที่ 12 นี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ แยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็ง ที่มีขนาดและสี ใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดและสีใกล้เคียงกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีเกลือ พิมเสนถ้วยกระเบื้อง ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วก็กระดาษแข็งเจาะรูนะคะ ผลการสังเกตลักษณะสารเนื้อผสมเมื่อกี้เราเห็นในคลิปวิดีโอแล้วนะคะ บันทึกลักษณะที่ได้ลงไปนะคะแล้วก็บันทึกผลการที่ได้ลงไป จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามท้ายกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับสรุปผลการทดลองให้ได้ว่า การแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็ง ที่สารเนื้อผสมนั้นมีขนาดและสีใกล้เคียงกัน เราสามารถทำการแยกได้อย่างไรนะคะ เขียนสรุปผลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเก็บกิจกรรมไว้นำมาส่งในครั้งหน้าที่มาเจอกัน สวัสดีค่ะ